เกลียดการส่งบอลไป
ทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tonrakable นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิด Icon Moment Pack ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ จาก Icon Swaps ห้า token นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับทุกคนมา ไม่ได้ไลฟ์นะ ไป ลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวอะไรทุกคน Let's go let's go ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ Icon Moment Packs let's go เโนขอพ่อได้ตัวดีๆนะลูก ธงชาติอะไร อิตาลี แบ็คขวา ยารุกาซัมบอต้า เรามีอยู่แล้วครับ ได้มาซ้ำอีกครับทุกคน <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ โอเคครับทุกคน see you bye.